Hey, I love you.
สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ ทีมรักมีแอฟทักษอร เดือนกุมภาพันธ์วันที่หกแล้ว เร็วมาก อีกไม่กี่วันก็ วาเลนไทน์แล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะตั้งตารอว่าแอฟทักษอรกับ หนุ่มรุ่นน้องหวานใจนนกุลเนี่ยที่บอกว่าล็อกคิวเคลียร์คิวกันเรียบร้อยแล้วที่จะแบบ เขาเรียกอะไรเป็นดินเนอร์วาเลนไทน์นะคะ ปีแรก ต้องมารอดูว่ามันจะหวานขนาดไหนจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาสู่สายตาแฟนคลับ เอฟ ซี หรือเปล่า ตอนนี้นะคะวันนี้ อี พี ที่สิบสี่ แล้วสำหรับหารักด้วยใจเธอ ล่าสุดนะคะ นนกุลเองก็ ลงโพสต์ใน ไอ จี Story นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ แอบแซวตัวเอง เอ๊ะ หรือว่าแอบแซวพี่แอฟนะคะว่าจริงๆแล้วผมคือวงเล็บ ลูกประธานบริษัทพัดให้ผมหน่อยครับคุณเลขา เพราะว่าคลิปวิดีโอสั้นๆนี้เป็นช่วงที่หม่ามีแอฟทักษอรนะคะกำลังแบบว่าพัดอยู่แต่ ไม่รู้ว่าพัดให้ตัวเองหรือตั้งใจจะพัดให้คนข้างๆก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าลมเนี่ยมันไปถึงคนข้างๆ ซึ่งหม่ามีแอฟทักษอรก็รีโพสต์ ไอ จี Story นะคะว่าเดี๋ยวหยินจัดให้มากกว่าพัดเลยค่ะท่านประธาน พี่หยินจะจัดอะไรให้คะ ก็แซวหยอกกันไปนะคะสำหรับแอฟนนกุลแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยสงสัยจังเลยว่าจะหยุดหวานกันกี่โมง จะหยุดหวานกันกี่โมงนะคะ สำหรับหารักด้วยใจเธอ อี พี ที่สิบสี่เนี่ย ยังไงทุกคนมีใครดูแล้วมั่งสำหรับแอดบอกเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ดู เพราะว่าจะเก็บไว้ดู ให้มันจบ แล้วก็หรือไม่ก็จะดูตอนที่สิบหก พร้อมๆกัน วันพรุ่งนี้แอดว่างกะว่านะคะ วันพรุ่งนี้จะเริ่มดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็จะไล่ยาว พรุ่งนี้ว่างนอนดูทั้งวัน จะดูให้จนถึง อี พี ที่สิบสี่ นี้เลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็มารีแคปกันว่าดูแล้วแอดรู้สึกยังไงชอบไหม ชอบการแสดงของทั้งคู่ไหม เคมีของทั้งคู่เป็นยังไง คือ recap ในมุมของนักแสดงนะคะ ไม่ได้มุม ไม่ ไม่ได้มุมของคู่จริง ก็อยากจะ recap ว่าแอดดูละครแล้วแอดชอบไหม แต่คิดว่าชอบนะคะ เพราะว่าดู อี พี แรกไปแล้วเนี่ยชอบมาก ชอบมาก Lucky Love Lucky Game เหมือนเดิมนะคะหม่ามีแอฟทักษอรตอนนี้เหมือนงานโฆษณางานพรีเซนเตอร์วิ่งชนจริงๆ คลิปก่อนหน้านี้แอดก็เอามาแชร์เพื่อนๆนะนะว่าหม่ามีแอฟทักษอรทักษอรก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับดรจิวอยากหน้าเด็กแบบหม่ามีแอฟทักษอรก็ต้องใช้ดรจิวแต่ถ้าอยากมีแฟนเด็กอันนี้ไม่รู้นะคะ โครงการแอปชนะไม่รู้ว่าจะเปิดให้จะเปิดให้พวกเราแบบเข้าร่วมโครงการเมื่อไหร่ <laughs> ล่าสุดนะคะทางทีมงานนะคะขอเอ่อใน TikTok ของคุณ Z Social นะคะ ก็ลงคลิปวิดีโอหม่ามีแอฟทักษอรนะคะ ทุกคนถ่ายภาพ ถ่ายแฟชั่น เป็นเบื้องหลังการถ่ายแฟชั่นให้กับนาฬิกา Franck Muller อืมนาฬิกา Luxury Brand แบรนด์นะคะทุกคนราคาเนี่ยสองแสนกว่านะสำหรับรุ่นที่แบบรุ่นที่แบบอืมรุ่นไม่มีอะไรเนี่ยสองสามแสน up แล้วนะคะ แต่ถ้าอยู่ในข้อมือของหมอมีแอฟทักษอรนี่แอฟไม่แน่ใจนะคะว่ารุ่นไหน เพชรแบบว่าล้อมเลยหรือเปล่า อาจจะครึ่งล้านแล้วมั้ง โอ้โห ก็ยังก็ต้องยอมรับนะทุกคนว่าลุคของมามีแอฟทักษอรเนี่ย มันเหมาะกับแบรนด์หรูจริงๆ คือแบบลุคได้ไม่รู้จะตอบยังไงก็บอกแค่ว่าแบบ คือเป็นไม้แขวนสำหรับแบรนด์หรูเลย ซึ่งล่าสุดทุกคนน่าจะเห็นโฆษณาตัวใหม่ของมามีแอฟทักษอรออกมาแล้วเนี่ยแล้วใช่ไหมคะทุกคน นั่นก็ luxury แบบแบรนด์นะคะจิวเวลรี่เพชรจากเบลเยียม เอ๊แต่ว่าแอดดูแบบอ่าคลิปคลิปวิดีโอแล้วเห็นทุกคนเห็นมาดแอฟทักษอรไหม คล้ายๆกับแบบยังไงดีอยากให้มันมีแอฟทักษอรเนี่ย มีละครเรื่องใหม่ ที่ออกมาคล้ายๆโฆษณาจังเลยนั่นก็คือแบบ เป็นนักสืบสาวหรือเป็นแนวแบบ โจรกรรมสาวอ่ะ เออ เป็นโจรสาวฉันเข้าไปปล้นแบบเพชรอะไรอย่างเงี้ย เออ ทุกคนก็น่าจะเป็นแบบเป็นแนวเนี้ย เอออยากดูเหมือนกันนะ อยากให้มันมีแอฟทักษอรลองพลิกบทบาทคือเล่นบู๊นิดๆนะทุกคนบู๊หน่อยๆอ่าน่าสนใจนะ ว่ามาโอเคทุกคนเมื่อวานแอฟไปเที่ยวมาสนุกมาก วันนี้ขอขอเม้ามอย ขอหยอกหยอกมามีแอฟทักษอรแค่นี้ก่อนนะไว้ยังไงคลิปหน้าเรามาเจอกัน พรุ่งนี้สัญญาว่าจะนอนดูซีรีส์หารักด้วยใจเธอทุก อี พี เจอกันคลิปหน้าจ้า
Audio Jungle.